แค่สิบเพราะว่ามันไม่ครบคู่นะฮะ แล้วก็เตรียมนี่นะเปิดตัวถึงหกสิบมาดูว่าวันนี้เราจะได้สัตว์ rare กันอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เปิดอาวุธได้ยี่สิบแต่เดี๋ยวผมน่าจะใช้เพชรเพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็นสามสิบโอ้สองตัว ขอสองตัว ขอสองตัว ขอสองตัวสามตัวไปเลย เห็นคนตอนนี้เห็นคนได้มากสุดสามตัวนะใน
ตายแล้ว
roll เดียว ขอสามตัวปึ๊บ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  Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะ และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Ni No Kuni Cross World นะครับ กลับมาอยู่กันใน part ที่สามแล้วนะฮะ วันนี้เราจะกลับมาแก้มือกาชากัน เราจะมาสุ่มตัวต่อนะฮะ แล้วก็จะมาสุ่มหาอาวุธสี่ดาวต่อนะ มาย้ำว่าวันนี้จะได้ไหม เรียกได้ว่าตั้งแต่เกมมันเปิดมาเติมแม่งทุกแพ็คทุกกิจกรรมที่มันจะมีขายไม่ว่าจะเป็นหน้าแรกหน้า pass หน้า bundle หน้า basic shop ทุกหน้าคือกูเหมาแม่งหมดอะที่แม่งให้ตู่มาเปิดอะวันนี้ก็เลยจะมาดูกันนะครับว่าเราจะไปได้ถึงไหนนะฮะที่มีแน่ๆเลยวันนี้เราจะมาสุ่มเขาเรียกอะไรนะ costume แบบไล่เกลือให้ดูก่อน costume มีสิบเก้าอาจจะเปิดแค่สิบเพราะว่ามันไม่ครบคู่นะฮะแล้วก็เตรียมนี่นะเปิดตัวถึงหกสิบมาดูว่าวันนี้เราจะได้สัตว์ rare กันอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เปิดอาวุธได้ยี่สิบแต่เดี๋ยวผมน่าจะใช้เพชรเพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็นสามสิบนะครับก็วันนี้น่าจะเปิดกันประมาณร้อย roll ไปเลยสิบสามอย่าง มาดูว่าจะได้ไหม และแน่นอนนะครับ กาชาเกลือแบบนี้มีเพื่อนมาให้กำลังใจ สวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ ต้องมารอเสพครับ
นะเอาแล้วเอาละใครส่งอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยยุ่ง
เพราะว่าเรา เรา เราเป็นพวกเสพติดกาชาอยู่แล้ว
ที่ผมมาเปิดตรงนี้คือจุดของบอสตัวแรกนะครับบอส world ตัวแรก ถามว่าทำไมมาเปิดตรงนี้ เพื่อนกล้าแนะนำมาครับ เพื่อนกล้ามาเปิดตรงนี้สิบ roll แรก ออกอาวุธสี่ดาวสองอันใน roll เดียวกันเลย กูจะบ้าตาย เพราะฉะนั้น
คนอื่นก็ได้สองอันสามอันนะ
วันนี้เราก็หวังว่าเราจะได้บ้างนะครับ ไล่อะไรก่อนดีอะก้า ไล่ costume ไปก่อนเลยไหมไล่เกลือไล่เกลือ
อืมได้ไปเลยอืมให้ฟรีมาเนี่ย
เอาครับ เออเอา costume ออกไปนะครับ ออกไปจากใจเรา แต่ถ้าได้ costume เท่ๆก็ดี
สรุปได้คอตูมฟ้า
เดี๋ยวได้ costume rare มา
ได้คอตูมฟ้าอันอื่นไม่ออก
กลายเป็นว่าอาวุธ rare ไม่ออกเฮียเจือเลยนะ เฮ้ยสีแบบนี้ แสงแบบนี้เหมือนสีรุ้งเลยว่ะ
ลงดิ อย่างเงี้ย
เฮ้ยสองอัน
โอ้โห มาแล้ว กลับมาแล้วคัมแบ็ก
ไอ้ก้าเฮ้ยไอ้ก้าหรือมันต้องเปิดครั้งแรกวะ เหมือนต้องเปิดอ่ะ
ไม่ครั้งแรกกูลองวันนี้กูลองเปิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมาดูอันแรกนะครับ
โอ้ยเปิดผิดจุด
ปึ้ง โอ้โหบรัชแก้มแดงนะครับ
มันอันเดิมเปล่าวะ
แมน
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่อันเดิมอันนี้ใช่อันเดิมอุ้ย red hairband ไอ้เหี้ยได้หมวกเลยว่ะ
โอ้ย เออแต่อันนี้ไม่ไม่ค่อยคุ้มนะอันนี้รู้สึกว่าจะไอ้นี่ได้อ่ะ
<chuckles> ไอ้เหี้ย ครับได้แต่มันก็
เออ
อ๋อไม่ใช่ยัง
ใช้เยอะอยู่ดีอะครับ
แต่ก็ใช้เยอะโอ้โหได้หมวกเฉยไอ้บ้างั้นเดี๋ยวกูว่าไล่ตัวก่อนไล่ตัวก่อนดีกว่า
นี่มุ้งมิ้ง
เออจ้าจ้า
กูกูไม่กล้าเปิดอาวุธเพราะไม่ได้อาวุธสี่ดาว
เริ่ม เริ่มไม่มั่นใจ
ออกจากหน้านี้ปะก้าหรือเปิดต่อเลย
ออกไปก่อนก็ได้เดินหาที่ไอ้นี่ก่อนก็ได้
ขอ ขอเข้มเข้มขอเข้มเข้ม
เฮ้ยไปยืนตรงหน้าอะไรเนี่ยหน้าประตูวาร์ปเลยดีกว่าประตูมิติเนี่ยนี่เลย
มาเดี๋ยวไปช่วยลุ้นเดี๋ยวไปช่วยลุ้น
นี่ข้ามาขอพร
มาแล้ว
แล้วก็หันหน้าให้คนดูวืบแบบนี้นะครับตั้งเหลี่ยมสวยๆจะได้แอคตอนได้ของดีๆมาเฮ้ยแอดมอสแอดมอสลงไปยืนด้วยมายืนเพื่อนเอ้ยโมเทนไลออนออกมาโชว์อีกแล้วมีโชว์อยู่ตัวเดียวก็โชว์อยู่นั่นแหละมา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วขอเข้าฉากหน่อย ลงมายืนลงมายืน
กาชาลุ้นกันว่าฮิปโปแคมปัสหรือแรตัวอื่นจะมาไหมนะครับไปเลยสิบ roll แรกลุย
เข้ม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 
ขอเข้มๆหกบทหม้อหรือหยดมาเป็นสีรุ้งหมดหม้อไปเลยสองตัวขอเบิ้ลมั่งโหคนอื่นเขาเบิ้ลกันหมดแล้วเราไม่เคยเบิ้ลเลยเฮ้ยไม่หกวะโอ้โห
โอ้ยหยดเฉย
ฟ้าใสกับไฟซีนอนอีกแล้ว
โอ้โหจ้าเลย
โอ้โหจานอะไรวะเนี่ยจบแล้ว
จ้าเลย
เกลือจ้าไอ้ก้าย้ำปะวะ
อย่างนี้ต้องย้ำ
ย้ำ
กล้ากล้าย้ำปะ
ย้ำแล้วไงย้ำไปก่อนเพื่อนกล้าบอกย้ำแล้วก็กด
อืม
skip เฮ้ยเฮ้ยหกหกหก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหก
หก
แรงนะเนี่ย
หกเฮ้ยเฮ้ย
หกแล้วหกแล้ว
หกว่ะ
หกหกหก
เฮ้ยโอ้โหสองตัวขอสองตัวขอสองตัวขอสองตัวสามตัวไปเลยเห็นคนตอนนี้เห็นคนได้มากสุดสามตัวนะใน
ตายแล้ว
roll เดียวขอสามตัวปึ๊บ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 อันเดียวเองไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะ
โอ้ยตัวเดียวขอเยอะไป
อะไรวะขอ
แต่มันตัวพิเศษเปล่าตัวพิเศษเปล่า
ตัวพิเศษเหรอ งั้นเปิดทั้งหมดไปเลยมาแล้วตัวใหม่
เออ ลงใหม่ลงใหม่ไม่ซ้
ขอระดับขอระดับสีลุ้งขอระดับสีลุ้งเฮ้ยธาตุมืดได้ธาตุมืด
ำอ๋อมันดูแสงที่ลงมาใช่ไหมแล้วรู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ดูแสงที่ลงมา
ตัวเดียวกับไอ้มอสปะเนี่ย
โอ้โห
ตัวเดียวกับไอ้มอสเฮ้ยอะไรวะ
ทำไมไม่ได้
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ทำไมไม่ได้ยามิวะ
เพนกวิน support support
support อีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
เตือนกาบอกย้ำอีกแล้ว
ไม่ออก
อ๋อออก
ออกแล้วออกแล้ว
ออกจากหน้า
เฮ้ย
ใช้สูตรกูดีที่มันกดแล้วก็ยกเลิกกดแล้วก็ยกเลิกไปประมาณสามทีสี่
อ้าวจัด จัดไปจัดไปนี่ต้องการกล้าเลยนะ
เปิดอาวุธไป
เปิดอาวุธเลยเหรอ
อาวุธเปิดได้กี่รอบ
อาวุธได้สามรอบ
ไป costume ก่อนไป
ขอตูมไปแล้วมันมันขาดมันขาดหนึ่งเหรียญ
พอตุมหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
มันเปิดไม่ได้ใช่
อ๋อ
เอาไงดีก้า
แล้วเปิดเปิดอันนี้หนึ่งอันกันแล้วก็ไปเปิดอันนั้นสองอันอะ
ได้ได้
เออ
เอ๊ะเปิดดีไหมนะเอ๊ะยังเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจะเปิดดีแล้วนะ
ล้อออกไปก่อน
เดี๋ยวก็ออกอันนี้อีกหรอก
เปิดดีไหมนะเอ๊ะเปิดเลยละกันมามา
ไม่ออก
skip
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไอเนี่ยไอเนี่ยมันบินอ่ะอ๋อ
เฮ้ยแทงอีกแล้ว
โอ้โหฟ้าใสอีกแล้วไอ้ก้า
อื
ทำไมมันเกลือจังวะ
ก็อันนี้ไล่เกลือออกนี้
โอ้กูเสีย
มึงจะเอากี่รอบเนี่ย
ไม่รู้มันได้น้อยอ่ะเห็นคนอื่นได้เยอะอ่ะ
เออเมื่อกี้ก้า ไอ้ก้าบอกว่าให้เปิดอันเดียวไปก่อนไหมเหรอ
ก็อันเดียวไงให้ไล่เกลือไปเฉยๆแล้วไปเปิดอาวุธ
เนี่ยถึงสิบโลเนี่ยสิบโลเนี่ยแหละ
อ๋อ
ย้ายย้ายไปเปิดอาวุธเลยใช่ไหม
เออ
เฮ้โอ้โหเฮียเข็มจัดเข็มจัด มา equipment จึ๊ก พร้อมแล้วเอ้ยยัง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 เอาเอ้ยอีกสักทีดีไหมนะเอ้ยเอาเหลือเอาเลยดี เอ้ยอีกสักทีดีไหมนะ เอ้ยกดเลยละกัน
ไป
ไปเว้ย ขอเลยเลยกล่องแดงๆขอกล่องแดงๆ
กล่องทองมา
กล่องแดงหน่อย
ต้องกล่องทอง
ตึม
โอ
ตึม
้
ตึมโอ้โห
ยโอ้โห
เนี่ยฟ้าจ๋าเลย
โอ้โหอย่างจ้า
ไอ้เหี้ย
อย่างจ้าเลย
ไงดีวะกล้าย้ำปะวะ
ย้ำไป
อาวุธแม่งได้น้อยด้วย มา
มึงแม่งได้แต่สัตว์
ย้ำ เออเหี้ยเสียใจว่ะ ย้ำเว้ย แม่งไอดีกูแม่งไอดีเกลือของจริงเลยอะ skip โอ้โหฟ้าอีกที
<chuckles> จบ อ๋อมันได้มีอีกร้อยนึงว่ะ
ได้อีกทีหนึ่งกลับไปเปิดตัวก่อนไหมเก็บอาวุธไปไฮไลท์ดีกว่า
เออไปเปิดตัวให้หมดไป
โอ้เซ็งว่ะไอ้เหี้ยเกลือรัวๆเลยอะทำไมมันยากจังวะ
อืม เค็มมาก
แม่งกด
มึงมึงได้แลสัตว์ไง
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นคือไม่ให้อะไรกูเลยนะเนี่ยนี่กูกดแบบไม่ลุ้นแล้วเพราะกูกูหมด
เออ เป็นอาถรรพ์
แม่งศูนย์จุด
ลมแล้วเนี่ย กูหมดอารมณ์แล้วเนี่ย แม่งเอ้ยแล้วเนี่ยรู้สึกรู้สึกจะฟ้าถ้าให้กูเดากูดูสีที่หม้อ เฮ้ยม่วงว่ะม่วงว่ะ
เฮ้ยม่วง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 
ม่วงว่ะ เนี่ยได้แต่ตัวอีกแล้วไอ้เหี้ย
มามา
ตัวยังได้อยู่
กี่ตัวกี่ตัวสองตัวมั้งดิทำไมไม่เคยให้กูสองตัวเลยวะไม่อยากลุ้นแล้ว
โอ้
Open All แม่ง
สัตว์มึงครบแล้วไหนกูว่า
ไม่รู้ดิเหี้ย ขออันนี้ก็ได้เฮ้ยสีท่านมืดยามิยามิยามิรามิ
สีอะไรเอ้ามืดมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว
ยามิหรือเปล่าขอยามิมายามิลุงยามิ
มืดอีกแล้ว มืด
ยามิไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ตัวเดียวกับไอ้มอสเลย
ตัวเดียวกูเลย
โอ้ไม่ออกยามิมาวะ
เฮ้ยแต่ดีนะได้ทั้งโจมตีทั้ง support มาแล้ว
แล้วไงกูไม่มีอาวุธธาตุมืด
ถือว่ามีมีทางเลือก
ไม่เอาถ้าจะให้มันต้องให้ยามิมาด้วยเว้ย
มีทางเลือกมีทางเลือก
ขี่แมวมั้ง วนวนเล่นรอบสวนสักรอบนะเฮ้ยแต่วันนี้ดูทรงท้ายท้ายความมืดแม่งมานี่เฮ้ยเปิดในนี้แม่งเลยเผื่อตัวมืดขั้นสุดยอดจะมาไอ้มอส
อืม
เหลือละสุ่มตัวได้อีกสองครั้งนะแล้วกลับไปส่งอาวุธครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยไม่ลีลาแล้วเพราะว่า เริ่มหมดอารมณ์แล้ว
<laughs> ลีลาเราไม่ออกที
ลีลาแล้วแม่งเกิดสคริปต์แม่งโอ้โหสีฟ้าอีกแล้วเห็นเลย
เห็นเลย
เห็นเลย
จ้ามาแต่ไกลเลยโอ้โหแสบตา
จ้าอีกแล้ว เอาไง คือถ้าย้ำแล้วไม่ออกคือเกลือสัสๆแหละวันเนี้ย
เออ
ไม่ก็ย้ำไปไอ้เหี้ยจบจบ
เออกูว่าย้ำๆไปเถอะแม่ง เกลือเหี้ยๆแล้วเนี่ยโคตรเซ็งเลยวันนี้แม่งเกลือสัตว์เลย สคริปต์แม่งโอ้โหฟ้าอีกแล้วฟ้าอีกแล้วงี้ดูทรง โอ้โห
โอ้โห
ฟ้ารัวเลย
ตายแล้ว
คือแม่ง แม่งสมเป็นไอดีกูจริงอะเกลือผัด
เฮ้ยรอบหน้ารอบหน้าเราต้องลองโชว์โชว์ความเป็นพรีเมียมไอดีว่ะปัน
อะไรวะ
โดยการซื้อ part พรีเมียม แล้วเราค่อยมาสุ่ม
พอละกูหมดลมแล้วกูได้อาวุธครั้งสุดท้ายแล้วกูแยกย้ายแล้วนะเพื่อนๆลุ้นกันนะครับไม่ออกไม่ออกวันนี้ก็จะจืดๆหน่อยนะไม่ได้อะไรดีๆเลย
ฮะ
สัตว์ก็ไม่ใช่สัตว์แล นะครับสิบคริสตัลคริสตัลสุดท้ายวันนี้ขออาวุธสี่ดาวสักหน่อย ก็ยังดี เออ ขอกล่องแดงให้ชื่นใจหน่อยวะ โอ้โห
ความหวังยังมี
ม่วงหน่อยเหอะม่วงหน่อยเหอะไอ้เหี้ยวันนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยม่วงหน่อยเหอะ โอ้โห
โอ้โห
แล้วมีสามดาวอันเดียวด้วยคิดดิ
อันเดียวด้วยนะ
เออ จืดเลยวันนี้
มึงว่ากูกดตัวเดียวจะออกปะวะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
ไปโอ้โห
กดอันเดียวก็
หมดลมว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เซ็งว่ะเพื่อน หมดลมจะเล่นเลย
ถอน
ของจริงเลยอะ
ถอนหายใจรัว
วันนี้ผลประกอบการถือว่าเละเทะนะครับร้อยโลของเรา ได้สามดาวมาสองตัวแถมไม่ใช่ตัวแรด้วย อาวุธก็ไม่ออก เกลือเยอะมากเลย เอายังไงก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับถ้ายังอยากให้สู้กันต่อก็ฝากคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแก้มือ ให้ดูแล้วกันนะยังลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามให้ช่อง MellowMae พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับเจอกันครับ